กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยาศิลป์อีกแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับหลวงปู่ศิลาเช่นเคยนะลูกพี่นะ แต่ว่าล็อตนี้เป็นล็อตเหมามานะลูกพี่นะก็จะมาแบ่งเบาๆนะครับผมโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องทีนะครับผมก็มีหลายรุ่นอยู่นะพี่ มีหลายรุ่นหลายราคาอยู่นะ นี่ดูดิ นะแล้วก็เดี๋ยวจะกำลังจะไปเอาพหูรมานนะลูกพี่ โอ้โห ร้อนแรงสุดๆมีเท่าไหร่ก็ไม่พอตอนนี้นะก็ เดี๋ยวกำลังวิ่งหาให้อยู่นะครับพี่สำหรับใครที่สั่งเอาไว้อยู่นะ ใจเย็นนะลูกพี่นะโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่พูดไปยังไม่รู้เอามาไป เอา นี่ก่อนเลยแบบไวๆ นี่ ผมไปเอากล้องอันใหญ่มา จะได้แบบ ชัดๆนะลูกพี่ชัดๆนะ จริงๆกล้องอันใหญ่อะ ไอ้นี่นานๆปวดหัว เขาเรียกว่าอะไรส่องนานๆปวดหัว72เลข7ปะเนี่ย7297นะลูกพี่นะ7297องค์นี้เขาเรียกแบบกระจกอะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยเรียกแบบกระจก หนาๆลูกพี่ เพราะฉะนั้นก็ เนี่ยแหละตามหนา นะครับ องค์นี้เอา รุ่นเสมาสมปรารถนานะเมื่อก่อนนี่แพงอยู่นะตอนนี้เอา 1,500อ่ะ เสมาสมปรารถนานะ 1,500นะครับ โอเคต่อไปเจริญพร นี่นะ เจริญพรนะครับเป็นเจริญพรบน จมูกแตะเนื้อชนวนนะลูกพี่เลข1317นะครับผม นี่นะครับ เจริญพรบนนะครับปี64ออกสวนสงฆ์ ชุดนี้จะส่วนใหญ่จะออกสวนสงฆ์หมดเลยน่าจะปี64เกือบหมดอะลูกพี่ นะครับ นี่ด้านหลังเป็นเหนือดวงนะครับเป็นยันเหนือดวงนะครับ เนื้อชนวนนะลูกพี่นะ องค์นี้ไม่แน่ใจเมื่อก่อนแพงสุดๆเลยนะเนื้อชนวน เอา 2,000 ถ้วนแล้วกันลูกพี่ ลองดูก่อนนะ ถ้าไม่ออกเดี๋ยวมาลดราคาให้นะครับจึ๊บ อ่ะต่อไปเลื่อนสมณศักดิ์ นี่นะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปี64นะครับออกสวนสงฆ์เหมือนกัน อันนี้เลื่อนปี64นะฮะ ชึบ นี่ด้านหลัง เลขโค้ด134ปี64องค์นี้เปิดเอาไว้อยู่ 1,400 นะครับ นี่ 1,400 นะครับกล่องครบนะฮะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ ส่วนอันนี้เป็นอันเมื่อกี้องค์เมื่อกี้นี่คือปี64เนาะเลื่อนสมณศักดิ์ปี64อันนี้เลื่อนสมณศักดิ์ปี66นะครับ นี่ อันนี้ออกวัด พระธาตุหมื่นหินนะครับอันนี้ปี66นะ คือหลวงปู่เลื่อนทุกครั้งก็จะมีเหรียญทุกครั้งนะครับนี่แต่ว่าองค์นี้เป็นพัดยศนะครับ นะเป็นพัดยศเนื้อทองแดงนะครับ นี่ เป็นพัดยศสวยปิ๊ง นะครับ ด้านหลังเลขโค้ด9661นะครับ9661นะเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์อันนี้เอา พันถ้วนแล้วพี่เอา 1,000 ถ้วนนะครับ เน้นไวนะพี่เนาะเพราะว่าเหมามา เน้นไว1,000 ถ้วนไปต่อไปเป็น ไหว้ครูรู้สึกไหว้ครูผมจะมี2องค์นะโอเค ไปทีละเหรียญนะมีไหว้ครูทองแดงกับทองเหลืองนะ นี่ องค์นี้ไหว้ครูทองแดงนะครับ ด้านหลัง นี่เลขโค้ดนะ ชัดไหมเนี่ย อันนี้7636นะครับ7636นะ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ คืออาจจะไม่ค่อยชัดมากนะลูกพี่นะ แล้วก็มีเส้นเกศาตรงนี้ยาวเลยของหลวงปู่นะอันนี้คือออกจากวัดนี่คือเกศา จากวัดเลยฮะ นี่เดิมๆจากหลวงปู่เลยแล้วก็นี่ ไหว้ครู65เนี่ยเป็น อะไรที่รวมหมดเลยนะฮะเป็นจะมีหนุมาน พญาพาลีแล้วก็พญาองคตนะครับคือครบ จบในองค์เดียวนะฮะ หนุมาน พาลีองคตนะนี่ไหว้ครู65นะครับ ทองแดงตอนนี้อยู่ 1,500 นะครับทองเหลืองตอนนี้อยู่ 1,800 เอาไวๆว่ะเอาทองแดง 1,400 ทองเหลือง 1,600 เอา ไป ส่วนราคานี่ลูกพี่ต้องจำนะผมจำไม่ได้จริงๆ1156นะครับ1156แล้วก็เกษายาวเลยลูกพี่เห็นไหม ยาวเหมือนทองแดงเมื่อกี้เลย นะครับแล้วก็อย่างที่บอกพญา พาลีองคตหนุมานมีครบนะครับจมูกสวย นะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองผิวใสด้วย 1,600 นะนานๆทีได้มาทีนะครับไหว้ครู นะครับ ต่อไปเปิดโลกนะครับ เหรียญเปิดโลกเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะลุ้งสวยด้วย นี่นะครับ เหรียญเปิดโลก นะครับเนื้อทองแดงรุ้งสวยงามเลย นะ ผิวใสเลข2919เลขสวย นะครับองค์นี้ เอา 1,900 ลูกพี่ 1,900 นะครับ เทวพิทักษ์เนื้อทองเหลืองนะครับแล้วก็ เทวพิทักษ์เนื้อทองแดงรุ้งนะครับมี2องค์นะ องค์นี้เนื้อทองเหลือง นี่2507นะครับตอกนำเลิกนะครับเนื้อทองเหลือง ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเล่นกันเท่าไหร่นะ เอา 1,500 แล้วกันนำเลิกนะ ส่วนทองแดงรุ้งนี่เอา1,000 เดียวลูกพี่ ทองแดงรุ้งนี่เอา 1,000 ถ้วนนะครับปี64ไหม ปี64นะครับเทวพิทักษ์นะ นี่ เลขโค้ด4178นะครับ4178ด้านหลังเป็นท้าวเวสนะครับผมด้านหน้าเป็นหลวงปู่นะ เทวพิทักษ์นี่ก็ตามชื่อเลยลูกพี่ นะครับเทวาพิทักษ์ นะครับผมโอเคอันนี้ทองแดงรุ้งเอา1,000 เดียว ทองเหลืองนำเลิกเอา 1,400 ไป ต่อไปเหรียญหน้าวัวหน้าวัวเอา3677หน้าวัวเอา เดี๋ยวนะทองแดงลมดำด้านหลังยันเหนือดวงด้วย นะครับนี่ หลังยันเหนือดวงด้วยนะ แล้วก็ลมดำด้วย เอา พันเดียวเหมือนกันเอาไป1,000 เดียว นะครับ ต่อไปองคต นะครับ นี่เหรียญองคตนะจมูกแตะนะครับเหรียญองคต นี่13187เหรียญองคตก็คือเป็นรุ่นฉลองอายุวัฒนมงคลนะครับ77ปีเนาะด้านหน้าจะเป็นหลวงปู่นะด้านหลังเป็นพญาองคตอันนี้ เอา 1,200 ลูกพี่ เอา 1,200 นะเลี่ยมกระจกอะลูกพี่ถ้าใครไม่ชอบก็เอาไปเปลี่ยนเนาะนะลูกพี่นะ ส่วนองค์นี้องค์สุดท้ายเป็นเหรียญนารายณ์จักรนะครับ นี่เหรียญนารายณ์จักรนะครับเป็นทองแดงรุ้งนะแต่ว่าองค์นี้รุ้งแดงนะลูกพี่นะ รุ้งแดงโอ้โห ลูกพี่เอ้ยสวยกิ๊บเลย นี่ผิวเดิมๆเลยลูกพี่นะ ผิวเดิมเลย รุ้งแดงสวยกิ๊บนะฮะด้านหลังมวลสารเพียบเลข170เลข3709นะฮะ องค์นี้เปิดไว้ พันไม่ใช่พัน เปิดเอาไว้อยู่ 2,000 ถ้วนนะครับ นารายณ์จักร ตอนนี้เท่าไหร่ไม่รู้ หนูขายเท่านี้แหละหนูเหมามา ถูกๆนะก็มาขายถูก ได้แพงก็ขายแพงลูกพี่ ลองดูนะฮะใครชอบรุ่นไหนยังไงระหว่างรอพหูรมานเนาะก็ <laughs> จัดไปได้เลยโอเคไปละ เจอใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ
ดูคลิป เสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ